สวัสดีนะทุกคน อันนี้ก็คือตอนเช้าอีกวันหนึ่ง หลังจากที่คุณเขาไปถึงที่บาร์เซโลนานะทุกคน คุณเขาก็คงจะไปเดินเล่นชิลๆในเมืองกับวลิตก่อน แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณเขาอ่ะจะไปซื้อกระเป๋ามาใหม่ด้วย แล้วกระเป๋านะทุกคนเป็นของลิโมวาแล้วตรง tag เนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถจะทำชื่ออะไรก็ได้ แล้วคุณเขาเนี่ยเลือก เค ยู วาย นะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจว่า เค ยู วาย เนี่ยคือชื่ออะไรยังไง แล้วนี้นะทุกคนคือโรงแรมของคุณเขา สวยมากทุกคน หรูมากดูดีมาก แต่ว่าจะอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังคุณเขารีวิวกันนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องของผมนะครับ ที่บาร์เซโลนานะครับ โรงแรม ดับเบิลยู นะครับ ผมจะอยู่ที่นี่ สี่วันนะครับ มาพามาดูนะครับ วิวสวยแค่ไหนนะครับ นี่เข้ามานะครับ นี่ตู้เย็นอยู่นี่ นี่ตู้เย็น มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ เก็บของนะครับ เก็บของอ่ะดู เก็บของนะครับ เก็บของ นี่ตู้เซฟ ห้องน้ำดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องอาบน้ำอ่านี่เอามาดูนะครับที่เด็ดคือตรงนี้ มาดู เตียงไม่พอนะครับ ดูวิวนะครับ ดูวิวนะครับ นี่ดูวิวนะครับ ดูวิวครับ โอ้โห แล้วก็มีรถให้ด้วยนะครับ นี่ เฟอรารี่ F1 กับเชลเฮลิก นี่นะครับ แล้วก็นี่ของไม่เกี่ยว ซื้อเอง เสื้อ หมวก มีให้ด้วย นี่เตียงอ่าทั้งหมดนี้นะครับ คืนละเจ็ดหมื่นบาท นอนสี่คืนวิว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูห้องพักในโรงแรมที่แพงที่สุดในบาเซโลนาณตอนนี้ครับ ไปไป ต้องบอกว่าห้องนี้สวยมากๆนะครับ ตกคืนละ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน week ของ F1 นะครับ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงแพงนะครับ โอ้โห นี่ครับ มีที่รีดผ้าและห้องน้ำเห็น sea view นะครับ โอ้สวยงามมากๆนะครับ และนี่มีโต๊ะทำงานและสุดท้ายครับ ติดหาดบาเซโลนาเลยครับ
แล้วพอเย็นๆค่ำๆนะทุกคน คุณเขากับวลิตก็แต่งตัวกันหล่อเลย คือไปที่งานนะทุกคนเป็นงานของเชล
Did you shoot in China? Did you shoot in China? No, I think I shoot in Bahrain.
แล้วพอตกดึกก็ไปหลั่นล้าชิลๆ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย